สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมก็มี พระขององค์ หลวงปู่หินมาแนะนำให้กับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นพระปางลีลานะครับเป็นยุคต้นของ องค์หลวงปู่หินหรือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่ ออกวัดธาตุประทับอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ถือว่าเป็น อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นยุคต้นๆขององค์หลวงปู่หินนะครับวันนี้ก็อยากจะ นำมาแนะนำให้กับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับได้รู้จัก พระยุคต้นๆนะครับขององค์หลวงปู่หินของพวกเรานะครับผมก็ทำคลิปวิดีโอนี้เพื่อที่จะเผยแผ่บารมีขององค์หลวงปู่หินนะครับให้ลูกศิษย์ ทุกท่านนะครับผู้ที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่ได้รู้จัก วัตถุมงคลในยุคต้นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ วัตถุมงคลเหล่านี้นะครับหายออกไปจากระบบนะครับก็เป็นยุคต้นๆจริงๆที่ กระผมนะครับอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักนะครับ นะครับสำหรับ พระปางลีลานะครับรุ่นนี้นะครับก็เป็น รุ่นที่สร้าง พร้อมกันนะครับกับขุนแผนที่มีกริ่ง นะครับ สังเกตได้ว่าใน องค์พระ นะครับปางลีลา องค์นี้นะครับก็จะมีกริ่งเวลาที่เราเขย่าก็จะเกิดเสียงดังนะครับมีกริ่งมีตะกรุด อยู่ด้านใน ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้ รู้จัก พระ รุ่นนี้นะครับ นะครับก็คือพระ ปางลีลานะครับของ องค์หลวงปู่หินนะครับด้านหน้าก็จะเป็นการ พ่นสเปรย์นะครับเป็นเนื้อดินนะครับ ด้านหน้าเป็นการพ่นสเปรย์สีเงิน แล้วก็ด้านหลังเขาไม่ได้พ่นนะครับก็เป็น ตัวหนังสือนูนๆเขียนเป็นปู่หิน นะครับ ก็ถือว่ารุ่นนี้ก็ สร้างน้อยนะครับก็หายากนะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากคุณพี่ตองร้อยเอ็ดมาให้ผมรีวิวให้กับทุกท่านที่ติดตามช่องของเราได้รับชม นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณ คุณพี่ตองร้อยเอ็ดด้วยนะครับ นะครับทีนี้เราจะมาดูผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาส่อง ดูเนื้อของพระปางลีลา รุ่นนี้นะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ รุ่นนี้ก็จะออกพร้อมๆกันกับ ขุนแผนองค์ที่มีกริ่งนะครับขุนแผนองค์ที่ มี ด้านหลังนะครับที่เขียนว่าองค์หลวงปู่หิน นะครับปู่หินนะครับก็ให้ทุกท่านกลับไปดู คลิป ช่วงแรกๆนะครับที่ เป็นคลิปแรกๆนะครับที่ผมได้ทำลง YouTube ไว้ให้กับ ลูกศิษย์ทุกท่านได้ศึกษาหาข้อมูลนะครับ เป็นพระคุณแผนแล้วก็มี ข้างหลังเป็นปู่หินเป็นตัวหนังสือนูนๆนะครับก็ถือว่าหายากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ข้างในก็จะมีกลิ่งเวลาเราเขย่ามันก็จะเกิดเสียงดังนะครับ นะครับทีนี้ก็จะพาทุกท่านมารับชมกันนะครับ นะครับเป็นเนื้อดินที่มีการพ่นสเปรย์สีเงินไว้นะครับ ก็เป็นอีก วัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่สร้างในยุคต้นของ องค์หลวงปู่สมัยที่หลวงปู่อยู่ที่วัดธาตุประทับอำเภอเชียงขวัญจังหวัด ร้อยเอ็ด นะครับ ก็หลวงปู่ทำ เพื่อที่จะแจกผู้ที่มาร่วมบุญกับองค์หลวงปู่ นะครับ ในยุคแรกๆนะครับที่องค์หลวงปู่สร้างนะครับก็ไม่เน้นที่ ราคาค่างวดนะครับก็เป็นการ ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่มาร่วมทำบุญ นะครับ โดยที่ไม่ได้เน้นพุทธพาณิชย์ นะครับเหมือนกับหลายๆรุ่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นยุคต้นๆที่องค์หลวงปู่แจก ให้กับบรรดา ผู้ที่มาทำบุญกับหลวงปู่ที่วัดธาตุประทับ นะครับมาชมเนื้อนะครับชมเนื้อและก็รอย การพ่นสเปรย์สีเงิน เคลือบด้านหน้า นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้ รับชม ชัดๆนะครับ สังเกตเนื้อสังเกตการกดพิมพ์นะครับ จำพิมพ์จำเนื้อจำทรงให้แม่นนะครับสำหรับรุ่นนี้ ของ หลวงปู่หินนะครับ ดูผิวนะครับ จะมีรอยขรุขระนะครับก็เกิดจากการ กดมือนะครับก็จะทำให้พื้นผิวไม่ เสมอ เรียบกันทั้งหมดนะครับเหมือนกับการปั๊มด้วยเครื่องนะครับ นี่คือพระปางลีลา ของหลวงปู่หินที่ออกวัดธาตุประทับ นะครับอยากจะ มาแนะนำนะครับท่านทุกท่านที่ติดตามช่องของเราได้รู้จักวัตถุมงคลที่เป็นยุคต้นๆขององค์หลวงปู่ นะครับ กับผมทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นเพื่อที่จะเผยแผ่บารมี องค์หลวงปู่นะครับ ให้ ผู้ที่เข้ามาทีหลังได้รู้จักวัตถุมงคลของท่านนะครับ ได้เช่าหาบูชา วัตถุมงคลที่ หลวงปู่ เมตตา ทำขึ้นเพื่อที่จะแจกลูกศิษย์นะครับผู้ที่เคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่หินของพวกเรา นะครับ นะครับดูเนื้อดูทรงดูพิมพ์ ให้ชัดๆนะครับ มาดูด้านหลังนะครับทีนี้ ก็มีคำว่าปูหินนะครับ นะครับก็เป็นอีกวัตถุมงคลในยุค แรกๆนะครับยุคต้นๆขององค์หลวงปู่ที่ผมอยากจะแนะนำให้กับ เพื่อนๆได้ รับชม ในวันนี้นะครับก็เผื่อที่ทุกท่านได้ ไปเจอ จากที่ต่างๆนะครับก็จะได้สังเกตและก็ดูเนื้อดูพิมพ์ ดูทรงให้แม่นๆนะครับ กระผมก็ทำเพื่อที่จะเผยแผ่บารมีของ องค์หลวงปู่หินนะครับ ที่ออกวัดธาตุประทับ อำเภอ เชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็อย่าลืมว่าข้างในมีกลิ่งนะครับมี กลิ่งเสียงดังนะครับเหมือนกับขุนแผนที่ตัวหนังสือ นูนๆแบบนี้นะครับที่ผมทำ คลิปวิดีโอนะครับใน คลิป แรกๆนะครับ ให้ทุกท่านที่สนใจก็ไป ติดตามรับชม กันดูนะครับสำหรับคลิปที่ผมทำลงช่อง YouTube ของพวกเราไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม นะครับมีอะไร สงสัยหรือว่าอยากจะให้กระผมได้ทำคลิปวัตถุมงคลรุ่นไหนก็แนะนำกันเข้ามานะครับ เผื่อมีก็จะทำเพื่อที่จะเผยแผ่บารมีขององค์หลวงปู่หินของพวกเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามและก็ กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อๆไป เพื่อที่จะร่วมกันเผยแผ่บารมีขององค์หลวงปู่หิน ออกวัดธาตุประทับในยุคแรกๆให้พวกเราได้ รู้จักนะครับก็ว่าเป็น วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่หิน นะครับที่ออกในยุคแรกๆนะครับ ก็ข้างในมีกลิ่งนะครับมีกลิ่งเขย่าแล้วก็จะเกิดเสียงดัง นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นการทำขึ้นพร้อมๆกันกับขุนแผนที่เป็นตัวหนังสือนูน นะครับเป็นข้างหลังเขียนว่าปู่หินเป็นตัวหนังสือนูนที่ผมได้ทำใน ช่วงแรกๆนะครับที่เป็นคลิปแรกๆที่ผมได้กระทำก็ลองเลื่อนไปติดตาม รับชมดูนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของเรานะครับ ก็ อากาศช่วงนี้ก็เป็นอากาศหนาวๆนะครับเป็นช่วงหลัง ปีใหม่ก็ มีการระบาดของโรค โควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับก็ให้ทุกท่านดูแล สุขภาพตัวเอง ให้ดีนะครับอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่หินเพื่อคุ้มครองป้องภัยให้พี่น้อง ปลอดภัยจากโรคร้ายนะครับมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ